สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะและในวันนี้เราก็อยู่กันในกิจกรรมทางด้านของกงล้อหรรษานะครับผมแล้วก็กิจกรรมหอคอยล้ำค่าอะไรต่างๆเนาะแล้วก็จะมีเหรียญสีเขียวนะครับผมเอาไว้ไปทำอะไรเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกว่าการเติมเองเนี่ยผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจที่อยากจะเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองเนี่ยก็ search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือจะ add ไลน์ PowerPay ก็ได้หรือนะครับผมจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้และสำหรับใครที่ไปใช้บริการที่หน้าร้านเติมเกม PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าครับจะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์อยู่อย่าลืมนะครับผมเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับเป็นชื่อ BLACKLiST S1 นะครับผมเดี๋ยวก็จะขึ้นมาทุกคนก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนผมด้วยนะถ้าเกิดว่าไปใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay เอาล่ะทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเรามาอธิบายรีวิวกิจกรรมกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มจากกิจกรรมง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เราเติมบ้างนะผมก็จะเป็นการสะสมเนาะซึ่งจะมียอดสะสมตั้งแต่10 บาทจนถึง 17,000 ครับโดย skin ที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นทางด้านของนี่เลยไปเฮอร์ครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยผ่านพวกมีอะไรบ้างนะมีปีปิตงใช่ไหมอ่ะอย่างแรกเลยเป็นหูเลน่าครับแล้วก็ปีปิตงรอบที่3เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ skin ปู่ไปเฮอร์ของเรานะครับผมใช่ปะถ้าเกิดว่าผมจำชื่อผิดอันนี้ขออภัยด้วยนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของรางวัลใหญ่ครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่เคยเติมถึงเลยตั้งแต่แบบว่าหอล้ำค่าแรกมันมาใช่ไหมมันก็จะเป็นทางด้านของจูชิงครับซึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเติมจูชิงครบเราก็จะไปทางด้านของเสี่ยวอู่ครับแล้วก็เติมเสี่ยวอู่ครบก็จะเป็นทางด้านของถังซานคอนนั่นเองถ้าเกิดว่าใครเริ่มเติมตั้งแต่ตอนนี้นะครับผมเพื่อที่จะเอา skin ถังซานคอนบอกได้เลยว่ายากครับผมดังนั้นเราต้องแบบว่ารอบนี้เนี่ยเราเอาจูชิงใช่ไหมรอบหน้าเราก็ต้องเอาเป็นเสี่ยวอู่แล้วก็ต้องรอรอบต่อไปอีกโอ้โหหมดอย่างเยอะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจก็ได้เนาะสำหรับใครที่ไม่ได้เติมอยู่แล้วโอเคสำหรับผมเนี่ยก็จะเอาแค่ปู่ไบเฮอร์พอนะครับผมแล้วก็ของรางวัลอื่นก็ถือว่าเป็นของรางวัลที่แจกยิบๆย่อยๆก็แล้วกันเนาะสำหรับคนที่เติมนะครับผมสะสมอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับเอาล่ะนะครับผมไปอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกงล้อหรรษาครับผม โดยกงล้อหรรษาจะมีวงแหวนใหม่เข้ามาครับเรามาดูกันว่าวงแหวนใหม่นี้มันมีคุณสมบัติยังไงซึ่งวงแหวนใหม่ตัวนี้นะครับผมจะมีการันตีตั้งแต่ 20 35 50 70 แล้วก็ 100 ครับผมแล้วก็อยู่ที่ 130 นะเป็นกระดูกทางด้านของ4ดาวนะครับผม SSR ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ตอนนี้อยากได้4ดาวทางด้านของ SP มากกว่า <laughs> ตรงนี้นะครับผมเขาได้อธิบายไปว่าใน turn ใด turn หนึ่งขนาดโจมตีศัตรูหลายช่วงนะครับผมช่วงที่2 damage ท้ายสุดของการโจมตี damage ท้ายสุดเลยนะครับผมก็จะสูงขึ้นตามลำดับครับจะเป็นทางด้านของ 12 24 แล้วก็ 48 แล้วก็ 96 ครับโอ้โหค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเชียวครับถามว่าตัวไหนใช้ได้บ้างตัวละครที่มันมีการโจมตีหลายช่วงไม่ว่าจะเป็นเสือนะครับผม6ปีก SP เอาจริงๆใช้ได้เกือบหมดเลยนะ <laughs> ดังนั้นนะครับผมไม่ต้องคิดถึงนะวงแหวนตัวนี้เป็นวงแหวนที่ดีนะครับผมพอๆกับทางด้านของวงแหวนแมงป่องเขียวจะดีกว่าแมงป่องเขียวไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางด้านของ damage ท้ายสุดครับอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะสำหรับตรงนี้นะผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยควรที่จะมีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเติมหรือว่าการสุ่มอะไรเนี่ยก็แค่35 อันใช่ไหม อ่ะ35 ครั้งนะครับผมแต่ 35 ครั้งนี้หามาจากไหน มีเหรียญฟรีไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับมีเหรียญฟรีประมาณ 40 เหรียญครับผมไม่รู้ว่าทำรายวันหรือเปล่า นอกจากนั้นนะครับผมตัวเกมเนี่ยก็ยังใจดีนะ ก็จะเป็นทางด้านของวงแหวนตัวนี้ครับคล้ายๆกับวงแหวนหิมะเลยนะ ก็คือเป็น damage ที่เอาไว้ burst damage รอบแรกอ่ะอันนี้ก็เก็บสะสมไว้ได้ครับสำหรับใครที่เป็นสาย burst damage เพียงแค่เราเนี่ยทำค่า active ทำยังไงค่า active ก็นี่ไงผ่านป่าวงแหวนนี่เห็นไหมก็จะได้ active ครับรวมๆแล้วถ้าเกิดว่าเราสะสมครบ 160 เราก็จะได้สิ่งนี้เลย ได้วงแหวนหิมะที่มันเป็นรูปแบบใหม่นะครับผมแล้วก็ได้ทางด้านของ 40 เหรียญแล้วก็ได้ทางด้านของ 40 หินสีเขียวนะครับผมตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะ refresh ทุกๆวันไหมเพราะว่าเกมเนี่ยก็เหลี่ยมมาเยอะนะหลายๆรอบที่เราเห็นเนี่ยเขาก็เหลี่ยมมาเยอะแล้วนะครับผมก็คือมีแค่วันแรกนะอันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีมาอีกไหมถ้าเกิดว่ามีมามันก็เป็นเรื่องดีครับแพ็คเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ200เพชรครับอันนี้ซื้อได้ทุกวันไหมเขาบอกอะไรอ่ะกิจกรรมซื้อจำกัดรายวันเฮ้ยอันนี้ต้องซื้อนะครับผม แล้วก็ได้วงแหวนทางด้านของหิมะได้ตัว3ตัวโอ้โหคุ้มครับผมจริงๆเนี่ยตัวถ้าเราตีเป็น100เพชรเนี่ยก็คุ้มมานะแต่อันนี้ได้มาตั้ง3ตัวแล้วก็ได้ที่สุ่มอีกอันนี้ก็แนะนำครับผมว่าเก็บนะครับผมซื้อ <laughs> แล้วก็จะเป็นแพ็ค19 บาทอันนี้ก็อย่าลืมไปเติมนะครับผมก็เติมที่ร้านเติมเกม PowerPay แล้วก็จะมีหินสีเขียวเดี๋ยวหินสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกช่วงหนึ่งเนาะอันนี้ขออนุญาตแบบอธิบายพวกเหรียญอะไรก่อนจะมีทางด้านของแพ็ค19เนาะรายวันแล้วก็โปรโมชั่นนะครับผมอันนี้เป็นโปรโมชั่นแล้วเพราะว่าไม่ใช่แพ็ค19รายวันแล้วนะแล้วก็จะมี149ครับผมนี่พวกแพ็คพวกนี้ gift set ดาวตามใจปรารถนาแม่ชื่อก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยประเด็น <laughs> ยังเป็นแบบว่าไอชื่อหอคอยโออาอยู่เลยอะแล้วก็จะมีตรงไหนอีกวะเนี่ยมันไม่มีเลยอะมันมีแต่ขุมวิญญาณมันน่าจะไปซ่อนตรงไหนแหละอันนี้ป้า gift set ดวงดาวปรารถนานะครับผมโดดมา400กว่าบาทเลยนะครับผมแล้วก็700ครับผมก็จะได้แก่น SP ด้วยนะแล้วก็ 1,000 ครับเราได้ไปเลย1วงนั่นเองโคตรที่จะดีครับแล้วก็ 2,300 ครับผมตบท้ายโอเคผมอยากอ่านมากเลยว่า passive เนี่ยมันดีแค่ไหนตอนนี้ยังไม่เห็น passive เลยกดดูยังไงวะเนี่ยสำหรับใครอยากได้ก็ไปเติมเอาแล้วกันนะผมแค่ passive ตรงนี้ก็ถือว่าดีแล้วแล้วก็ passive จนถึง 100,000 ปี 200,000 ปีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะดีแค่ไหนดังนั้นเนี่ยก็รอดูกันแล้วกันเนาะอ่ะและทีนี้นะครับผมเรามาอธิบายหินเขียวกันเลยดีกว่าครับว่าหินเขียวเนี่ยเราจะเอาไปใช้อะไรอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าอ๋อมันมีอย่างอื่นด้วยนะครับผม40 40 40 แบบนี้ทำค่า active สรุปเลยครับผมได้แค่วันแรกวันเดียวเชื่อเหอะมาได้รูปแบบนี้ได้วันแรกวันเดียวครับโอเคนะครับผมต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหินสีเขียวครับโดยหินสีเขียวเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่หน้าแลกกิจกรรมพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแลกของรางวัลกิจอะไรต่างๆเนาะก็จะมาอยู่ตรงนี้ซึ่งตอนนี้ระบบมันยังไม่ได้เพิ่มเข้ามาครับมีอะไรดีนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีของรางวัลที่ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าของรางวัลเนี่ยคุณจะเก็บไว้ซื้อตัวไหนเนี่ยคุณก็ดองไว้เลยครับนี่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของม้าน้ำนะใช้ทั้งหมดหน่วย10ร้อยพันหมื่นนะครับผม28,000นะ28,000หินสีเขียวเนี่ยเราก็สามารถแลกม้าน้ำได้และที่ดีไปกว่านั้นครับทางที่จีนเนี่ยเคยมีขายทางด้านของกระดูกม้าน้ำส่วนแขนซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรดีนะกระดูกม้าน้ำส่วนแขนคือการก๊อปปี้พลังดังนั้นเนี่ยโอ้โหอยู่ในราคา 28,000นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็เก็บสะสมไม่รู้นะว่าของไทยเนี่ยรอบแรกมันเข้ามาแล้วมันจะเป็นมาน้ำไหมแต่ถ้ามันเป็นมาน้ำอันนี้ก็ซวยไปนะครับผมทำให้เราไม่ได้มีเวลามากในการเก็บเหรียญตัวนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ารอบแรกเนี่ยมันเป็นของตัวอื่นอันนี้ก็ดีไปครับนี่ของรางวัลคร่าวๆครับผมก็คือเป็นทางด้านของการแลกของใหม่ก็แล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่อยู่ถาวรด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมคร่าวๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่พี่น้อง Yes, you on my way, fuck you bitch กู 3 4 กูไปสักทีไอ้สัตว์กูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง